เรื่องแต่งงานพี่ดูฮัก ลุงรู้แล้วใช่ไหม
ฉันรู้แล้ว
งานแต่งเขา จะช่วยเลื่อนออกไปอีกนิดได้ไหมครับ
ทำไมต้องเลื่อนด้วยล่ะ
ไม่รู้พี่ดูฮักจะออกจากแก๊งจริงไหม เขากำลังถูกตรวจสอบ ไม่แน่ว่า เขาอาจทำธุรกิจบังหน้า เจ้าสาวเอง อาจจะต้องเจ็บปวดเพราะเรื่องนี้
ชอนอุง ฉันอาจจะเป็นพ่อของเขา แต่ฉันมีสิทธิ์อะไรไปบอกให้เขาแต่งงานหรือไม่แต่งตอนไหน ฉันเป็นคนส่งเขาเข้าคุกเอง ทั้งทั้งที่เขาอ้อนวอนฉันทั้งน้ำตา เพราะฉัน เลือกแบบนั้นไปแล้ว นายเองก็ควรจะหยุด เด็กที่น่าสงสารคนนั้นกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่กับผู้หญิงที่เขารัก เขาเอง ยังเป็นพี่นายอยู่ไม่ใช่เหรอ
Max ความบันเทิงที่ใช่ เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง